แหวนแก้วฟ้าแร แก้วฟ้าแรจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่6 คูณ 10 มิลลิเมตรค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนเป็นแบบเหลี่ยมสี่เหลี่ยมค่ะ ฝังเพชร CZ ตรงมุมทั้งสี่มุมค่ะ ด้านข้างเจาะฉลุลวดลายทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวเรือนแข็งแรง แหวนวงนี้นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ชูเม็ดให้โดดเด่นค่ะ ถึงแม้ว่าเม็ดจะเล็ก6 คูณ 10 มิลนะคะ แต่ด้วยตัวเรือนทำให้ชูเม็ดที่โดดเด่นสวยงามค่ะ เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางได้นะคะ เม็ดแก้วฟ้าแรเม็ดนี้นะคะ เป็นฟ้าแรหมึกค่ะ ตรงกลางนะคะจะเห็นว่าเป็นตาแรสีฟ้าค่ะ และด้านข้างนะคะจะเป็นสีฟ้าเข้มๆ สีฟ้าออกน้ำทะเลค่ะ มีความสวยงามและเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณ เพราะว่าเป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เนื้อแก้วใสสีฟ้า เมื่อนำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายสีฟ้าออกมาให้เราเห็นชัดเจนสวยงาม และด้านข้างเป็นแรฟ้าหมึกนะคะ จะเป็นสีฟ้าออกเข้มๆค่ะ มีความโดดเด่นสวยงามมากเลยด้วยว่าตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนที่มีแบบที่สวยงาม เป็นทรงสี่เหลี่ยม ฉลุด้านข้างทั้งสองด้านค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนแก้วฟ้านะคะ เม็ดนี้เป็นแก้วฟ้าแรค่ะ ฟ้าแรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง และเป็นตัวเรือนที่เป็นงานขึ้นมือนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเรือนจะสวยเนียบค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนตระกูลฟ้านะคะ หรือว่าแก้วฟ้าแร และชอบตัวเรือนแบบทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้กับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ